สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่พี่พร้อมเล่าเรื่อง พบกับพี่พร้อมที่จะมาเล่าเรื่องหนังสือน่าอ่าน และเชิญชวนทุกคนมาอ่านหนังสือที่มีในหอสมุดของพวกเรากันค่ะ ทะเลคงจะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่หลายๆคนชื่นชอบ แล้วมีหนังสือเกี่ยวกับทะเลเล่มไหนบ้างที่น่าสนใจ สัปดาห์นี้พี่พร้อมขอแนะนำหนังสือในหัวข้อทะเลให้ทุกคนได้อ่านด้วยกันค่ะ สำหรับเล่มแรกพี่พร้อมขอแนะนำมานุษยวิทยามหาสมุทรโดยจักรกริช สังขมณีค่ะ หนังสือวิชาการว่าด้วยเรื่องของมหาสมุทรที่จะนำพาเราให้ตระหนักได้ว่าท้องทะเลที่ครอบครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของโลกใบนี้ไม่ใช่อาณาเขตของมนุษย์ และไม่เอื้ออำนวยให้มนุษย์เข้าไปอยู่อาศัยหรือรุกรานมากเกินไปนัก เพราะหนึ่งในพื้นที่ที่จะทำให้มนุษย์อย่างเรารู้สึกเบาบางได้มากที่สุดก็คือใต้ท้องทะเล ผลกระทบหลายๆอย่างจากการกระทำของมนุษย์ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในมหาสมุทรและการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วจะส่งผลต่ออนาคตของมนุษย์อย่างพวกเรา ร่วมดำดิ่งสู่ใต้ท้องทะเลกับผู้เขียน เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ว่าโลกใต้ทะเลนั้นมีอะไรซ่อนอยู่ มนุษย์ วัฒนธรรม เทคโนโลยี สปีชีส์ วัตถุ และเรื่องเล่าใต้ทะเลที่จะนำพาเรารู้จักผืนน้ำอันกว้างใหญ่นี้มากขึ้น ซึ่งอาจทำให้เรารักมหาสมุทรมากขึ้นหลายเท่าตัวค่ะ สำหรับเล่มถัดมาพี่พร้อมขอแนะนำ ปาฏิหาริย์แห่งทะเล โดย แมคคิวลิป แพทริเซียค่ะ นวนิยายแฟนตาซีที่มีทะเลเป็นตัวแปรสำคัญของเรื่อง เรื่องราวของเพลิ หญิงสาวที่อาศัยและทำงานอยู่บนเกาะแห่งหนึ่ง ในตอนต้นของนวนิยายเรื่องนี้ได้ถ่ายทอดบรรยากาศของทะเลที่แสนสงบและนุ่มลึก ให้เราได้เข้าใจความเงียบเหงาของท้องทะเลได้เป็นอย่างดี เพราะทะเลหากจะมองให้เป็นสถานที่ที่สดใสให้ความสดชื่นได้แล้วนั้น ทะเลก็อาจให้ความรู้สึกถึงความเปลี่ยวเหงาได้ด้วย เช่นเดียวกันกับเพริที่เธอเพียงใช้ชีวิตไปวันๆพร้อมกับการทำงานบนเกาะ กับการต้องคอยเฝ้ามองแม่ของเธอที่นั่งเหม่อไปในท้องทะเล เพราะพ่อของเธอออกเรือไปและไม่เคยกลับมาอีก ก่อนที่เพริจะพบเจอเรื่องราวเหนือจินตนาการ เรื่องราวของเวทมนต์ คำสาปแห่งท้องทะเล ชีวิตที่เคยไร้รสชาติของเธอ ต้องมาพัวพันกับโอรสของพระราชา ผู้วิเศษหนุ่ม และความรักที่ทะเลขโมยไปจากเธอ เรื่องราวแฟนตาซีที่แสนวิเศษเหล่านี้จะมีบทสรุปอย่างไร มาเพลิดเพลินไปกับนวนิยายแฟนตาซีใต้ท้องทะเลเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับหนังสือทั้งสองเล่มที่พี่พร้อมหยิบยกมาในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะพบเจอเรื่องราวที่ถูกใจ แล้วมาอ่านหนังสือที่ทั้งสนุกและได้ตกตะกอนความคิดไปด้วยกันนะคะ และหากน้องๆท่านใดสนใจอ่านหนังสือในหัวข้อไหน สามารถคอมเมนต์หรือ inbox มาบอกพี่พร้อมได้เลยนะคะ แล้วพี่พร้อมจะนำหนังสือในหัวข้อนั้นๆ มาแนะนำให้ทุกคนได้อ่านไปด้วยกันค่ะ